พามาชมยอดงานศิลปะจากมะขามครับมะขามต้นนี้มีความสวยตั้งแต่ฐานรากครับเชื่อมต่อลำต้น สีผิวอายุกิ่งก้านสาขานั้นถือว่าครบองค์ประกอบทั้ง 5 ที่โชว์รูมไม้เอกชลบุรีนั้นได้ตั้งมาตรฐานไว้ครับ มะขามต้นนี้ครับนอกจากใครๆก็ต้องเกรงขามแล้วครับ เป็นมะขามที่มีความสวยงามครับมีความสง่างามครับเป็นดั่งบอนไซที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นครับใช้เวลาร่วม100 ปีครับแล้วก็ได้ผลงานที่มีความสวยงามเช่นนี้นะครับมะขามต้นนี้มีความสวย 360 องศานะครับไม่ว่าจะมองมุมไหนมองฝั่งไหนครับก็จะได้อรรถรสได้ความสวยงามได้ความเพลิดเพลินครับนี่คืองานศิลปะจากธรรมชาติที่รังสรรค์ขึ้นได้อย่างสวยสดและงดงามครับมะขามใครๆก็ต้องเกรงขามครับท่านที่อยากจะได้ไม้ขุดล้อมสักหนึ่งต้นครับแล้วก็มีความสวยงามในเชิงศิลปะครับไม่ว่าจะเป็นลำต้นฐานรากลำต้นกิ่งก้านสาขาครับดูแล้วสวยงามดูแล้วมีความ balance ดูแล้วน่าเป็นไม้คู่บุญคู่บารมีครับมะขามต้นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่รอท่านมายนโฉมณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับตรงถนนข้าวหลามอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับแวะมาชมต้นเป็นๆแวะมาชมต้นจริงๆของท่านได้ครับณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ ความสูงไม่เกิน 6 เมตรนะครับต้นนี้ถือว่ากระชับสวยงามครับเอาไปวางเท่ๆเอาไปวางเก๋ๆครับไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันครับเอาไปวางและทำกับถางโดยรอบก็ทำให้ มะขามต้นนี้ครับมีความสวยงามและโดดเด่นมากเป็นพิเศษครับมะขามใครๆก็ต้องเกรงขามครับและนี่คือยอดงานศิลปะอีกหนึ่งชิ้นของทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับชื่อว่ามะขาม